สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะกับ Walk by Pinnee เดินไปกับ Pinnee วันนี้พาทุกคนมาที่วัดญวนสะพานขาว เฮ้ย โอ้ยลมแรงมาก นี่เราอยู่ที่งานศาลเจ้าพ่อกวนอู วัดญวนสะพานขาว มีวันที่สามเอ็ดพฤษภาถึงเก้ามิถุนา คือบอกอธิบายยังไงก็ไม่ถูกวัดญวนเพราะไม่มีงานก็ไม่เคยมา ตามสไตล์เราไม่มีงานไม่มาไม่เจอกัน ไม่มีงานไม่เจอเราอืม โอ้ลูกชิ้นน่ากินมาก ขนมลูกชิ้นน่ากิน โอ้ดูความแรงดิเดี๋ยวก่อน เขาไปงานของศาลเจ้าพ่อกวนอูเนาะเราก็จะต้องมาหา แต่ลมมันแรงมากแต่ยังมีความคนนะ คนเขายังพยายามเดินอยู่นะนู่น ข้างนอกฝนตกแล้ว โอ้ ใช่ ใครอยู่ละแวกนี้นะคะมาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ดูความสู้ชีวิตของเขามากเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปหา